สวัสดีค่ะ ที่นี่ไร่ตะวันฉายนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกวันแรกของเดือนมีนาคมตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะเป็นวันอาทิตย์ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมไร่ตะวันฉายนะมาดูบาฮีนะคะ อันนี้ไม่รู้จะแดงหรือเหลืองเนาะเนี่ยวันนี้เขาเพิ่งแตกช่อจันทร์ออกเนาะ ก็คือผลผลิตมันจะออกมาทยอยออกมาเป็นรุ่นๆรุ่นแรกก็คือจะเป็นมกราคมนะคะ อยู่ถุงถุงทุนฟงด้านนู้นนะคะ เป็น อันนี้บาฮีแดง ตะวันฉายสีแดงนะคะ ต้นนี้ให้มาทั้งหมดสิบสามจันนะคะ มกรานี้ห่อไปแล้ว ห้าจันเนาะแล้วก็ ยังจะมีแต่งกิ่งอะไรต่างๆฟังว่าต้นนี้เป็นปีแรกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบาฮีแดงริมรั้วนี่แหละค่ะ <laughs> พอดีวันนี้เป็นวันที่ฝนตก ผลผลิตนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองที่เขาผสมเมื่อเดือนกุมภานะคะ อันนี้ให้ดูความสมบูรณ์ของช่อจันทร์นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าการผสมเนี่ย มันก็จะมีตัวติดตัวไม่ติดเนาะ ถ้าตัวติดก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะคะ อ่าให้ดูเนาะ ลักษณะของเม็ดกลมๆนี่คือผสมได้สมบูรณ์เนาะ อันนี้เรายังไม่ได้ เด็ดตัดแต่งส่วนที่เห็นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือการผสมเกสรที่ ผสมแล้วมันไม่สมบูรณ์เนาะทุกอย่างมันมีได้มันก็มีเสีย เราก็ต้องเด็ดทิ้ง แล้วก็เวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ย ก็จะทำให้ช่องว่างที่มันมีอยู่เนี่ยจะทำให้ผลมันอะสามารถขยายได้ เวลามัน ครบร้อยห้าสิบวันนะคะ ลูกมันก็จะสวย ในส่วนของการห่อถ้าเราห่อได้เร็วเนี่ย เราจะทำให้ผิวเขาสวย พอผิวเขาสวยปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้คุณภาพอินทผลัมเนี่ย มันตอบโจทย์สำหรับผู้ซื้อใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ต้องห่วงนะคะว่าเออเขาจะไม่ขยาย เพราะว่าอายุเขาเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบวันอัพนะคะ ก็คือจากการผสมเกสร สมมุติว่าเราผสมเดือนมกราก็คือเดือนที่จะรับผลผลิตก็คือมิถุนายนก็คือมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาใช่ไหมคะก็คือสำหรับผลผลิตที่ไร่ก็คือเดือนมิถุนาเป็นเดือนแรกที่เราจะจำหน่ายเนาะสำหรับใครที่ติดตามนะคะ เราก็ขอบคุณมาก วันนี้การแต่งกิ่งก็คงจะแต่งไปด้วยความสดชื่น เพราะว่าวันนี้ฝนตกเนาะ อ่าอันนี้เอามาให้ดูช่อจันทร์ของรุ่นที่สองนะคะ ซึ่งต้นนี้มาลุ้นแค่สีนะคะ ว่าเหลืองหรือแดง แต่สำหรับรสชาติที่ไร่เราไม่ลุ้นนะคะ อร่อยรับประกันคุณภาพนะคะครับกล่อง <laughs> ยังไงเสียเนี่ยก็ฝากทุกคนที่ปลูกอินทผลัมด้วยกันนะคะ ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะ ลงมือทำเยอะๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย